สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ป้านันจะมาจัดโปร เจ็ดสิบ บาท อ่า ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ทั้งปลายทางและโอนนะคะ แต่ถ้าใครซื้อครบ สิบ ต้นป้านันจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ เป็นโปร เจ็ดสิบ บาทนะคะ วันนี้นะ วันนี้ป้านันให้แบบ สุดคุ้มกันเลยนะคะ แต่ถ้าซื้อไม่ครบ สิบ ต้นนะคะ ก็เสียค่าส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เจ็ดสิบ บาท ป้านันจับต้นไหนก็ เจ็ดสิบ บาทเลยนะคะ จับต้นไหนชื่ออะไรก็ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าต้นไหนที่ป้านันไม่ได้จับแต่อยู่ในรูปก็คือว่าอันนั้นคือจะถูกกว่าหรือแพงกว่าป้านันจะไม่จับนะคะ คือว่าจับต้นไหนก็ เจ็ดสิบ บาทเลย วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแบ่งปันกันเลยนะคะ ไม้ด่างไม้ป้ายป้านันก็จะให้อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ วันนี้เป็นโปรชัวร์ๆคุ้มๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย วันนี้ป้านันให้แบบ สุดๆกันเลย อ่าเดี๋ยวป้านันเปิด อ่าองค์หญิงทอฝันให้เลยอ่าวันนี้สุดพิเศษเลยนะคะ องค์หญิงทอฝันใครดูคลิปก่อนโทรก่อนได้พิเศษเลยนะคะ องค์หญิงทอฝันไปป้ายเลยสองใบกับหนึ่งหลอดนะคะอ่าป้านันให้เจ็ดสิบบาทเลยเจ็ดสิบบาทแล้วนะคะ อ่าต้นต่อไป อ่าตุ๊กแกตุ๊กแกก็สวยๆเลยเอาเจ็ดสิบบาทค่ะท่านผู้ชม รีบโทรมากันเลยนะคะ จับอะไรก็เจ็ดสิบนะคะวันนี้นะคะ อันนี้เป็นขุนศรีวิชัยขุนศรีวิชัยนะคะสวยมากเลยท่านผู้ชมอ้าวเจ็ดสิบบาทนะคะ ให้กันแบบสุดคุ้มสุดคุ้มกันเลยนะคะท่านผู้ชม นี้จะเป็นชมพูพญาคลิปเมื่อวานก่อนป้านันพูดผิดชมพูพญาไปเป็นชมพูทวีปไปเลย อ่าวันนี้ขอโทษกันนะคะชมพูพญา ต่อไปนางลากสดนางลากสดนะคะไปป้ายอย่างนี้กันเลยเจ็ดสิบบาทเลยนะคะเจ็ดสิบบาท อ่าอันนี้จะเป็นสีกาญจนาสีกาญจนาก็เจ็ดสิบบาทนะคะฟอร์มแข็งแรงแข็งแรงนะคะท่านผู้ชม อ่าลูกไม้ลูกไม้สวยๆลูกไม้ของลูกคุณหญิงทองม้วนท่านผู้ชมแต่สีออกมาหวานหวาน ไม่เหมือนแม่แต่ใบห่อเหมือนเหมือนแม่นะคะอ่าเจ็ดสิบบาทเหมือนกัน อ่าอันนี้จะเป็น อ่า น่าจะเป็นเจ้าวังเจ้าวังนะคะเอาเจ็ดสิบบาท อ่า อันนี้บอน อันนี้ก็เป็นบอนลูกไม้ท่านผู้ชม แต่ฟอร์มเขาสวยมากเลย ใบแหลมใบแหลมเลยนะคะ เหมือนใบไผ่เลยเอาป้านันจากร้อยป้านันมาให้เจ็ดสิบบาทนะคะ วันนี้ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม สวยๆกันเลย อ้าว อันนี้จะเป็นมิตรไมตรี มิตรไมตรี อ่า เจ็ดสิบบาทนะคะ ฟอร์มร้อยทั้งนั้นเลยนะคะ ท่านผู้ชม มิตรไมตรี อ่า ต้นต่อไป อันนี้โอ้โห หลงมา อันนี้จะเป็น อ่า อะไรนะ นะป้านันลืมอีกแล้ว อะไรนะ อะไรเมืองจันทร์เมืองจันทร์สักอย่างนี้เนี่ย ลืมอีกแล้ว เอาเอาป้านันลืมชื่อ เอาไซส์ใหญ่ๆเลย ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่า เจ็ดสิบบาทกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม อ่า ต้นต่อไป ต้นต่อไป อันนี้จะเป็น เลิศมงคล เลิศมงคลก็เจ็ดสิบบาทท่านผู้ชม เลิศมงคล อ่า อันนี้เท้ารำไพ เท้ารำไพเจ็ดสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม รีบโทรหาป้านันกันเลยนะคะ ใครอยากได้อะไรรีบเลย อันนี้จะเป็น อ่า อะไรนะ พญามน พญามนก็เจ็ดสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม พญามน อ่า วิมานดิน อ่า วิมานดินท่านผู้ชม อ่า ป้านันก็ให้เจ็ดสิบบาท มีไม่มากนะคะ ท่านผู้ชม มีไม่มากนะคะ น้องชื่อว่าวิมานดิน อันนี้ อันนี้ป้านันลืมชื่อเนี่ย เขาด่างมาเลยท่านผู้ชม อ้าว จากร้อยนะคะ ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ วันนี้โปรแบบสุดคุ้มเลยนะคะ เจ็ดสิบบาท สวยด้วยนะท่านผู้ชม ดูนะ ใบเหลืองออกมาเลย ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่า อันโน้นสองต้นโน้น อ้าว โน้นอีกต้นหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นไทยนิยม ไทยนิยมป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาท ใครยังไม่มีต้นไหนก็สะสมได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมราคานี้นะคะ นี่กาบนาคราช เจ็ดสิบบาทจ้า ซื้อครบสิบต้นป้านันส่งให้ฟรีนะคะ ซื้อครบสิบต้นป้านันส่งให้ฟรี อ่า อันนี้บอนใบไผ่นะคะ อ่า ขวัญสิริ อ้าว จากร้อยป้านันก็ให้เจ็ดสิบบาท นี่มีลูกออกมาแล้วท่านผู้ชม ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่า ใครอยากได้รีบทักมาเลยนะคะ ราคานี้สุดคุ้มมากเลย อ่า อันนี้เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีนะคะ ท่านผู้ชม เอาป้านันก็ให้อยู่ที่ เอ เพชรเจ็ดสีหรือเปล่าอันนี้ อ่า ไม่ใช่หรอกมั้งท่านผู้ชมเอ้ยป้านันลืมแล้วเนี่ยอ่ะให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนู่นเพชรเจ็ดสีใบแหลมนู่นท่านผู้ชมนี่น่าจะเป็นเพชรพันล้าน อ่าให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม นี่เพชรเจ็ดสีอยู่นี้นะเพชรเจ็ดสีต้นนี้กระถางนี้สองต้นในกระถางเลยท่านผู้ชมอันนี้เพชรเจ็ดสี สองต้นนี้อ้าวป้านันก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะอ่าเจ็ดสิบบาทเลยนะคะ วันนี้จับอะไรก็เจ็ดสิบชมพูพญาป้านันมีหลายต้นนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทไซส์ใหญ่นะคะเลือกได้เลยนะคะ อ่าเทพอัศรา สวยๆเลยท่านผู้ชม เทพอัศราเอาป้านันก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาท สุดรักสุดรักก็เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม สุดรักนะคะ นี่เพชรสุวรรณโชติอ่าให้เจ็ดสิบบาทกันเลยไม้ด่างไม้ป้าย ราคานี้โหสุดคุ้มเลยท่านผู้ชม สุดคุ้มเลยอ่าอันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วไซส์ใหญ่นะคะไปก็ไปเปลี่ยนกระถางกันเลยเด้อ อ่าให้เจ็ดสิบบาทหน้าหวานหวานเลยท่านผู้ชม หน้าหวานหวานเลยนะคะ อึบอึบ นี่อันนี้หน้านี้ก็สวยท่านผู้ชม อุ้ยป้านันชอบจังเลยหน้านี้ มีใครชอบเหมือนป้านันมั่งมีต้นนี้มีสองหน้าในกระถางนะคะท่านผู้ชม มีทั้งชมพูมีทั้งอ่า ขาวเขียวหน้านี้สวยเนี่ย อ่าป้านันให้เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมพร้อมใบดกดก สวยมากสวยมาก อ่าต้นต่อมาอันนี้จะเป็นวาเลนไทน์โอ้โห ไม้ไม้อันนี้หายากนะท่านผู้ชมทำจำนวนยากแล้วมีด่างด้วยนะคะท่านผู้ชมอ่ะ ป้านันให้เจ็ดสิบบาทใครไวใครได้นะคะท่านผู้ชมใครไวใครได้นะคะโทรหาป้านันมาเลยเบอร์โทรป้านันศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะท่านผู้ชมต้องการต้นอะไรก็จดเลยนะคะเตรียมสมุดปากกาจดกันเลยโทรมาบอกได้เลยคือราคาเดียวกันเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะที่จับวันนี้นะ โอ้อันนี้สุดคุ้มณเมืองนนท์ดังๆ สวยๆเลยจากร้อยกว่านะคะวันนี้ป้านันมาจัดโปรให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะจัดโปรให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม อ่าสวยๆเลย ให้บอกเลยนะคะว่าเอาอะไรมั่งนะคะ อ่าอันนี้จะเป็น มนสวรรค์มนสวรรค์นะป้านันก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะมนสวรรค์สวยมากท่านผู้ชม อ่าให้เจ็ดสิบบาทแคปได้แคปเลยนะคะถ้าแคปไม่ได้ก็จดชื่อเอานะคะ โทรหาป้านันได้เลย อันนี้รัตนสินรัตนสินก็ฟอร์มสวยท่านผู้ชมอ่าให้เจ็ดสิบบาทป้ายสวยมากเลยท่านผู้ชมเอ้ยอ่ะสุดคุ้มสุดคุ้ม แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นอ้าวนั่นลืมอีกแล้ว อ่า อะไรนะเอาลืมอีกแล้วลืมชื่อเขาง่ายๆอย่างนี้เองค่ะลืมนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะเอาแคปได้แคปเลยนะคะ คู่กับพวกพรหมพิมานอะไรนะ อ่าชมพูทวีปชมพูทวีปนะคะสวยๆหน้าหวานๆเลยให้เจ็ดสิบบาท มีแค่สามสี่กระถางนะคะท่านผู้ชม ใครโทรก่อนได้เลือกก่อนนะคะใครแอดก่อนได้เลือกก่อนเลย อ่านี่นะคะ ให้ราคาเจ็ดสิบบาทเท่ากันทุกกระถางนะคะ อ่าชายชนชายชนนะคะ ชายชนก็เจ็ดสิบบาท ชายชนก็มีไม่ ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเอาป้านันอันนี้ไซส์ร้อยกว่าเลยนะนะท่านผู้ชมเอาป้านันให้สุดคุ้มพิเศษเลยเจ็ดสิบบาทอุ้ยสวยมากท่านผู้ชมฟอร์มนี้สวยมากเลย อ่าใครโทรก่อนได้ก่อนนะคะใครโทรก่อนได้ก่อนเลย อ่าอันนี้จะเป็น อ่าเยี่ยมตะวันแม่เขาสวยมากเลยอันนี้ไม้แยกหน่อป้านันนะคะนี่เริ่มเข้าทรงแล้วนะคะ เยี่ยมตะวันนะคะท่านผู้ชม ใบแข็งใบหนา ใบเขาเหมือนเอ่อพันท้ายนรสิงห์นะคะท่านผู้ชมแต่น้องมีอันนี้เขาป้ายแบบนี้เขาเลยเรียกเยี่ยมตะวันนะคะ สวยๆ อันนี้จะเป็นอ่า มณีทองมณีทองก็เจ็ดสิบเลยนะคะอ้าวเลือกกันได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นอ่า นั่นลืมอีกแล้ว ชินบัญชรชินบัญชรท่านผู้ชม มาแยกหน่อป้านันนะคะอ้าวเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทกันเลย ตะวันชิงภพตะวันชิงภพก็เจ็ดสิบนะคะท่านผู้ชมตะวันชิงภพ กลมๆเงยๆภาพมันอาจจะ หวั่นๆหน่อยนะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้จะเป็น เหลืองกันตนาเหลืองกันตนาเอาป้านันให้เจ็ดสิบบาทเหลืองกันตนานะคะ นี่ธิดาแม่กลองธิดาแม่กลองอ่าใครยังไม่มีนะคะสีเหลืองสายเหลืองใครสะสมได้ก็สะสมนะคะสีเหลืองนี่สดใสเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์เอาสีเหลืองไป เลี้ยงดูมันจะเพิ่มความสดใสให้เรานะคะอ่าเจ็ดสิบบาทนะคะต้นนี้ทุ่งรัตนาน้องมีชื่อทุ่งรัตนานะคะ ป้านันก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ อึ๊บอึ๊บ อ่าอันนี้สยามเพิร์ลสยามเพิร์ลก็ให้หนึ่งอ่าเจ็ดสิบบาทนะจะราคาหนึ่งร้อยอ่ะ ป้านันมาให้เจ็ดสิบบาทนะคะน้องมีชื่อว่าสยามเพิร์ล อ่าอันนี้หงดารุณหงดารุณนะคะ ขอคนรับได้นะคะอ่าเจ็ดสิบบาทนะคะ รอให้โตไปกว่านี้ก็ไม่ไม่พอขายนะคะอ่าให้เจ็ดสิบบาท ต่อมาต่อมา อ่าของขวัญของขวัญป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะของขวัญนะคะ ของขวัญเจ็ดสิบบาทเลยอ่าให้สุดคุ้มกันไปเลยท่านผู้ชมเอ้ย สุดคุ้มสุดคุ้มอ่า บอนกาบนาคราชนะคะอ่าป้านันมีหลายถางนะคะ อ่าอันนี้จะเป็น นวลปรางนวลปรางนะคะท่านผู้ชมท่านใดยังไม่มีสะสมราคานี้รีบสะสมเลยนะคะนางสวยมากเป็นบอนที่แข็งแรงมากเลยนะคะนวลปราง สีหวานใบหนาก้านแข็งแรงนะคะดูทรงใบสวยมากท่านผู้ชม ออกสีชมพูนะคะโตเต็มที่สีชมพู อันนี้เขาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะสวยมากเลยให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าอันนี้สาววารินสาววารินอันนี้ก็แก่ต้นแล้วท่านผู้ชม กระดูกเขาสวยชัดเจนมากให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าสองต้นนู้นป้านันไปไม่ถึงละนี่อ่าใครอยากได้สองต้นนี้นะคะนี่เลยต้นละ เจ็ดสิบบาทนะคะราคาหนึ่งร้อยแต่ป้านันมามาโละให้วันนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ นางสวยมากท่านผู้ชม ดูนะใครชอบแดงๆดุๆนะคะท่านผู้ชมมีเม็ดด้วย อันนี้จะเป็น นาคกนกนี่อันนี้ก็เม็ดสวยแจ่มชัดเลยเม็ดสวยมากเลยสีเข้มเลย ให้เจ็ดสิบบาทนาคกนกนะคะ นาคกนก อ่านี่เลย สวยๆ อ่าอันนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณฟอร์มดกๆกันเลยให้เจ็ดสิบบาทจ้า เศรษฐีสุพรรณเอามาต่อ โอ้อันนี้ยิ่งทำจำนวนยากเนี่ยสีมหาโพธิ์เนี่ยท่านผู้ชมกำลังป้ายมาแล้วนะคะ จะออกสีชมพูนะคะอ้าว เขาอยู่อ่าป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะคือทุกทุกไลฟ์ป้านันขายอยู่ที่ร้อยกว่านะคะ วันนี้เอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเร็วเลย อ่าต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นปราสาททองปราสาททองป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ปราสาททอง อ่าอันนี้ป้านัน ไม่แน่ใจว่าเขายังกัดสีไม่เต็มที่ไม่รู้ว่าจะเป็นบันดาลทรัพย์หรือเปล่าท่านผู้ชม อ่าอันนี้ยังไม่แน่ใจแต่ว่ามันมันน่าจะเป็นบันดาลทรัพย์เพราะป้านันผ่าบันดาลทรัพย์นะคะ ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาท ต้นนี้เนาะมีชื่อว่าวังทองท่านผู้ชมวังทองนะคะเป็นบอนที่สวยมากแข็งแรงใหญ่ พอใหญ่มาแข็งแรงสุดๆเลยนะคะเนี่ยสวยเข้มเลยดูกระดูกนะคะงามมากเลย เจ็ดสิบบาทนะคะ วันนี้ป้านันให้โปรแบบสุดคุ้มกันเลยนะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้จะเป็นขุมทองขุมทองก็สวยท่านผู้ชมขุมทองก็สวยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะอ่าให้เจ็ดสิบบาท อ่าอันนี้จังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่ก็เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจังหวัดกระบี่ก็เจ็ดสิบบาทใบใหญ่ใบกลมนะคะท่านผู้ชม อ่าป้านันให้ เงินแสนอันนี้มันราคาหนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทกันเลยอ้าวใครดูนะมีหัวคลิปกลางคลิปท้ายคลิปนะคะป้านันเอาไม้ด่างมาให้ราคาเจ็ดสิบบาทนี้นะคะไม่เอาไม่ได้แล้วราคานี้นะคะ สุดคุ้มเลยนะคะท่านผู้ชม ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะใครโทรมาช้าอดนะคะใครโทรมาก่อนได้เลือกก่อนนี่เท้าลำไพท่านผู้ชมดูหลอดใหม่มาก็แดงแล้วนะคะสวยมากเลยดูฟอร์มสวยมากเลยให้เจ็ดสิบบาทนะคะ ให้เจ็ดสิบบาท อ่าอันนี้ปานตะวันปานตะวันก็เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ปานตะวัน อันนี้หยกกำมะหยี่หยกกำมะหยี่ก็เจ็ดสิบบาทอ้าวสวยๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้สำหรับคนเกิดวันพุธเนาะ สะสมได้สะสมนะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธ ดีมากคนไม่เกิดวันพุธก็ได้นะคะสำหรับที่ว่าคนชอบความสวยงามนะคะมีหลากสีเขียวแดงเหลือง ชมพูมีครบทุกอย่างกันเลย อันนี้จะเป็นเท้าจันทชนเท้าจันทชนเอาป้านันก็มาให้เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม เท้าจันทชน อ่านี่องคุริมานองคุริมานก็เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมองคุริมานนะคะ อุ้ยต้นนี้เบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม ต้นนี้เบ้อเร่อเลยอ้าวป้านันให้ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลยท่านผู้ชม ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลย สีกาญจนานะคะ สีกาญจนาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลยนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้สุดคุ้มเลยนะคะ ท่านผู้ชม ป้านันก็จะทำแค่คลิปสั้นๆนะคะ วันนี้นะ สวยๆ พากันมาดูความสวยงาม เอาไปเลี้ยงนี่มีความสุขเลยท่านผู้ชมเอ้ย หลากสีสดใสกันเลย เปิดตู้มาเห็นทุกสีโอ้ยยิ้มกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ถ้าใครชอบต้นไหนต้นอะไรที่ยังไม่มีนะคะ ก็ทักมาได้เลยเบอร์โทรป้านันศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ แบ่งปันกันเลี้ยงดูความสวยงามนะคะ โอ้ไอ้นี้ป้านันนึกได้แล้ว ทับทิมเมืองจันทร์ที่ป้านันบอกว่าลืมชื่อลืมชื่อ ทับทิมเมืองจันทร์นะคะ ท่านผู้ชม สวยๆกันเลย <coughs> ชอบต้นไหนโทรมาหาได้เลยนะคะ วันนี้ป้านันทำคลิปสั้นๆนะคะ เจ็ดสิบบาททุกทุกต้นนะคะ ที่ป้านันจับนะคะ แต่ต้นไหนที่ว่าป้านันไม่ได้จับก็คือ อ่าป้านันก็ยังไม่ได้นั่นนะคะ ยังไม่ได้เปิดโปรเนาะ วันนี้เจ็ดสิบบาทที่ป้านันจับทุกต้นซื้อครบสิบต้นส่งให้ฟรีเลยนะคะ ใครสนใจต้นไหนรีบทักหาป้านันได้เลย ค่าส่งถ้าไม่ถึงสิบต้นค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม ป้านันก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ให้ป้านันและคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อจะได้ ฟังคลิปดูคลิปต่อๆไปแบบได้ไวทันเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้แบบ ต้องต้องการต้นไหนเดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนๆนะคะ ป้านันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิป ติดตามคลิปใหม่วันหลังนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ